สวัสดีจ้า วันนี้มาทำขนมฟักทองนึ่งกับขนมมะม่วงนึ่งกันจ้า ขั้นตอนแรกจะต้มฟักทองก่อนจ้า หรือว่าจะเอามานึ่งก็ได้จ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า ส่วนผสมก็จะมีฟักทองต้มสุกแล้ว มะม่วงสุก แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งท้าว น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น กะทิ มะพร้าวขูด มาเริ่มทำส่วนของแป้งก่อนจ้า จะใส่แป้งทั้งหมดลงไปในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลทราย กะทิ และเกลือป่น แล้วก็นวดให้แป้งเข้ากันดีและน้ำตาลละลายจ้า จะทยอยใส่กะทิจะไม่ใส่ทีเดียวจ้า นวดแป้งเสร็จแล้วมาปั่นมะม่วงจ้า จะทำส่วนของมะม่วงก่อน ปั่นเสร็จแล้วใส่มะม่วงในแป้งที่ชามผสมเลยจ้า แล้วคนให้มะม่วงกับแป้งเข้ากันดีจ้า มาต่อนวดแป้งส่วนของฟักทองจ้า วิธีนวดเหมือนกันกับมะม่วง นวดแป้งได้ที่แล้วก็เอาฟักทองใส่ลงไป แล้วก็นวดให้แป้งกับฟักทองเข้ากันดีจ้า ตอนนี้ทำแป้งทั้งสองอย่างเสร็จแล้วจะพักไว้สักยี่สิบนาทีก่อนจ้า พักแป้งไว้ได้ยี่สิบนาทีแล้วมาหยอดแป้งขนมลงพิมพ์กันเลยจ้า พิมพ์ดอกกุหลาบจะหยอดขนมฟักทอง พิมพ์ธรรมดาจะหยอดขนมมะม่วง แล้วโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดจ้า เสร็จแล้วเอามานึ่ง สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีจ้า แล้วแต่สัดส่วนของพิมพ์ขนม ตอนนี้นึ่งมาได้ สิบห้า นาทีแล้ว ขนมของเราก็สุกแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า ขนมมะม่วงนึ่งกับขนมฟักทองนึ่ง มากินขนมด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า
อร่อยสวัสดีครับ